ฮาโลวีนในปีนี้มีฝน เหมือนกับคืนฮาโลวีนเมื่อสิบสี่ปีก่อนไม่มีผิด คืนที่ผมเสียมายาไป ผมยังจำเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นได้ดี ราวกับมันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปีก่อนหน้า ในตอนนั้นเราทั้งคู่มีอายุเพียงแค่ไม่ครบสิบขวบปี ณ ช่วงเวลานั้นไม่มีเด็กคนไหนอีกแล้วที่ผมจะสนิทด้วยมากเกินไปกว่ามายา ชื่อของเธออาจจะเขียนว่า มายา แต่กลับออกเสียงว่า มายา ด้วยเหตุผลบางประการ อาจจะเป็นเพราะบ้านของเราทั้งสองตั้งอยู่เคียงกัน และครอบครัวของเราทั้งสองก็สนิทกัน เราทั้งสองจึงเป็นคนที่คุ้นหน้ากันนับตั้งแต่ยังเล็ก เรียนก็ยังเรียนห้องเดียวกันมาตลอด พวกคนรอบๆมักที่จะล้อเลียนว่าเราทั้งสองเป็นแฟนกัน และอาจจะเป็นเช่นนั้นถ้าไม่ใช่เพราะเหตุคืนนั้น มันก็ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงบ่ายและยังคงไร้ซึ่งทีท่าว่าจะหยุด ครอบครัวของพวกเราทั้งสองเลือกที่จะกินเลี้ยงกันที่บ้าน พ่อแม่ของพวกเราทั้งสองทำอะไรทานกันอยู่ที่ชั้นล่าง และปล่อยให้ผมกับมายานั่งเล่นเกมด้วยกันที่ชั้นบน เหมือนดังเช่นทุกครั้งที่เธอมาเยี่ยมบ้านของผม โดยปกติแล้วผมกับมายาก็มักที่จะขนขนมขึ้นมานั่งเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์ของพ่อ จนกว่าพวกผู้ใหญ่จะเลิกธุระ แต่ในคืนนั้นเป็นวันฮาโลวีน มายาจึงคิดว่าเราควรที่จะเล่นอะไรที่แปลกๆไปกว่าทุกครั้ง เมื่อเย็นเราไปเที่ยวห้างมา มีเมดหัวฟักทองคนหนึ่งแจกช็อกโกแลตมาให้เราด้วย ฉันเลยขอมาเผื่อให้นายด้วย ว่าแล้วมายาก็หยิบช็อกโกแลตแพ็คหนึ่งออกมา มันเป็นช็อกโกแลตไร้ยี่ห้อที่มีเพียงสัญลักษณ์รูปหัวฟักทองที่สวมหมวกทรงสูงอยู่บนซอง สำหรับผู้ใหญ่แล้วก็น่าจะแลดูไม่น่าไว้วางใจ แต่เราทั้งสองในตอนนั้นเป็นเพียงแค่เด็ก เราไม่ได้คิดเยอะมากมายสักเท่าไหร่ ในห่อมีการ์ดอยู่ด้วยนะ ลองแกะดูสิ มายาบอก เป็นเหมือนอย่างเช่นที่เธอว่าไว้ ข้างในห่อช็อกโกแลตมีการ์ดใบหนึ่งสอดเอาไว้ มันเป็นการ์ดกระดาษแข็งที่คล้ายกับการ์ดเกม บนการ์ดมีรูปภาพและข้อความเขียนเอาไว้ พิธีกรรมเสียงปลายสาย ผมอ่านข้อความที่หัวการ์ด ส่วนด้านล่างก็ภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังโทรศัพท์และมีสีหน้าท่าทางตกใจ กล้าหรือไม่ ลองหยิบโทรศัพท์ของเธอไปซ่อน แล้วลองโทรเข้าเบอร์ที่ถูกซ่อนนั้นดูสิ ถ้าโชคดีก็จะมีหญิงมารอรับที่ปลายสาย เธอเป็นใครไม่รู้ แต่ถามอะไรก็ตอบได้ เป็นข้อความที่ถูกพิมพ์ไว้บนการ์ดใต้ภาพ ผมจำได้แม่นทุกถ้อยคำ เพราะผมยังคงเก็บการ์ดใบนั้นเอาไว้ พิธีกรรมข้างหลังม่าน ภาพที่ถูกพิมพ์เอาไว้ก็คือภาพของม่านที่กำลังวูบไหว และมีเงาของใครบางคนอยู่บนนั้น กล้าหรือไม่ ให้แขวนผ้าเอาไว้กลางห้อง จุดเทียนไว้ที่ด้านหลังก่อนปิดไฟมืด หลังจากนั้นให้เรียกนามของแจ็ค แจ็ค แจ็ค แจ็คโอเรนเทน หลังจากนั้นมาดูกันสิว่าเงาที่หลังม่านเป็นของใคร ในคราแรกเราทั้งสองคิดที่จะลองพิธีกรรมเสียงตามสาย แต่ทว่าเราในตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง และพวกพ่อแม่ของเราก็ไม่มีใครยอมให้ยืม ดังนั้นเราจึงไม่อาจที่จะลองพิธีกรรมบนการ์ดใบแรกได้ แต่พิธีกรรมบนการ์ดใบที่สองนั้นทำได้ง่ายๆ ห้องนอนของพ่อกับแม่แต่เดิมเป็นห้องใหญ่ แต่เมื่อมีผมเพิ่มเข้ามาอีกคน ห้องก็เลยถูกกั้นแบ่งด้วยม่านผืนใหญ่ เราจึงสามารถที่จะใช้ม่านผืนนั้นได้เพื่อพิธีกรรม ส่วนเทียนนั้นผมก็ได้แอบย่องเข้าไปหยิบมาจากในห้องพระ เมื่อได้ของทุกอย่างมาครบ เราก็ได้เริ่มจุดเทียนและดับไฟ ใจหนึ่งก็กลัว แต่ผมในตอนนั้น ผมกลัวว่าจะถูกมายาชี้หน้าว่าเป็นไอ้เด็กตาขาวมากกว่า ผมตอนที่ยังเล็กนั้น นอกจากจะอ่อนแอยังขี้แง มายายังดูแข็งแรงและแกร่งเหมือนกับเด็กผู้ชายมากกว่า เพื่อนในวัยเด็กของผมเหมือนกับผู้กล้า ผมไม่เคยเห็นว่าเธอจะกลัวอะไรเลยสักครั้ง แม้แต่ตอนที่เรากำลังจะทำพิธีประหลาดในคืนนั้น จะดับไฟแล้วนะ และมายาก็กดดับไฟภายในห้อง เราทั้งสองคนจมอยู่ภายในความมืดมิด มีเพียงแค่เสียงสายฝนที่กำลังโหมกระหน่ำให้ได้ยิน แม้แต่เสียงของพวกผู้ใหญ่ที่กำลังดื่มกินกันอย่างสำราญที่ชั้นล่างก็ถูกเสียงของสายฝนดูดกลืนหายไป ผมที่ยังเด็กรู้สึกเหมือนกับตัวเองถูกกลืนหายไปในแดนสนธยา แต่ทว่าแสงไฟจากเทียนยังคงส่องสว่างแม้ม่านจะหนา เรามาเรียกชื่อแจ็คพร้อมกันนะ ผมจำได้ว่ามายาหันมาบอกกับผมอย่างร่าเริง ผมพยักหน้าตอบแต่ไม่แน่ใจว่าเธอจะมองเห็น แจ็ค แจ็คออเรนเทน เราทั้งสองได้เปล่งเสียงเรียกออกมาพร้อมกัน หลายวินาทีที่ได้เคลื่อนผ่านไปในความเงียบงัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยก็ในหลายวินาทีแรกนั้น ทันใดนั้นเองม่านหนาหนักก็เริ่มขยับ ในคราแรกผมคิดว่าเป็นผลจากลม แต่ในเมื่อบ้านของเรากำลังถูกโหมกระหน่ำด้วยสายฝน หน้าต่างทุกบานจึงได้ถูกปิดลง และในอีกอึดใจต่อมาก็มีโครงร่างหนึ่งที่เคลื่อนย้ายขยับหลังม่าน เงาของร่างนั้นได้คืบคลานประทับให้เห็นอย่างชัดเจนบนม่าน แจ็ค แจ็คออเรนทัน เป็นเสียงผู้หญิงที่ผมไม่รู้จัก โครงร่างนั้นแลดูประหลาดผิดรูปบนม่านที่กำลังเคลื่อนขยับ ส่วนศีรษะนั้นแลดูเหมือนจะเป็นฟักทอง ส่วนร่างกายของเธอนั้นก็แลดูเหมือนจะสวมใส่ชุดกระโปรงทรงเดียวกับพวกเมด เธอเป็นใคร มายากรีดร้องเสียงดัง ฉันคือแจ็ค หญิงที่หลังม่านตอบกลับเป็นท่วงทำนอง ประสบการณ์ประหลาดที่ผมกำลังเผชิญทำให้ผมเสียขวัญอย่างหนัก กายของผมไม่ยอมขยับ สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือกรีดร้อง หนูหนูจ๋า หนูหนู เรียกฉันมาทำไม หญิงที่หลังม่านถาม ฉันไม่ได้เรียกเธอมา มายากรีดร้อง กลับไปนะกลับไป ไม่ พวกหนูหนูเรียกฉันมาแน่ๆ ฉันแน่ใจ เงาที่หลังม่านเคลื่อนขยับ คล้ายว่ากำลังจะคืบคลานออกมาหาเรา ไม่นะ อย่าเข้ามานะยา มายาก้าวพลาด ถอยหลังก่อนที่จะหงายหลังลงกับพื้น ในเวลาเดียวกันนั้น ผมที่ยังเด็กได้ฉวยโอกาสพุ่งตัวหนีออกจากห้อง ผมลืมไปเสียสนิทเกี่ยวกับมายา ผมในตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่าจำเป็นที่จะต้องรอด ผมรีบวิ่งลงไปข้างล่างเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ พ่อ แม่ช่วยด้วย ผมกรีดร้องเรียกพ่อกับแม่เหมือนจะขาดใจ พวกผู้ใหญ่ที่เมื่อครู่กำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน เปลี่ยนกลายมาเป็นตื่นตระหนกตกใจ พวกเขารีบลุกขึ้นจากโต๊ะตรงมาที่ผมพร้อมกับถามหน้าตาตื่นว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนอยู่ในบ้าน ผมรีบบอกออกไป ข้างบน พ่อของมายารีบคว้ามีดที่ใช้หั่นเนื้ออยู่บนโต๊ะ ก่อนที่จะรีบพุ่งตัวขึ้นบันไดไป ส่วนพ่อของผมก็รีบบอกให้ผู้หญิงทั้งสอง รีบแจ้งตำรวจก่อนที่จะรีบคว้าไม้หน้าสามและวิ่งขึ้นบันไดไป พ่อของผมกับมายาหายไปอยู่นาน แม่ได้กอดผมเอาไว้แน่น ส่วนแม่ของมายาก็ได้คุยโทรศัพท์เพื่อที่จะเร่งให้เจ้าหน้าที่รีบมา สักครู่ใหญ่ พ่อของผมและพ่อของมายาก็กลับลงมา เพื่อที่จะบอกว่า มายาหายไป ไม่มีใครรู้ว่ามายาหายไปจากบ้านได้อย่างไร หน้าต่างทุกบานยังคงถูกปิดสนิทแน่นจากข้างใน ไม่มีร่องรอยการบุกรุกใดๆ เพื่อนวัยเด็กของผมเหมือนกับได้ระเหยหายไปในอากาศ ในคืนนั้นผมที่ยังเด็กถูกสอบสวนอย่างหนักจนไม่ได้หลับได้นอน ผมได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพวกผู้ใหญ่ได้ฟัง ไม่คิดว่าจะมีใครเชื่อ แต่ผมสาบานได้ว่าสิ่งที่ผมได้เล่าเป็นจริงทุกประการ เจ้าหน้าที่ได้ค้นหาภายในบ้านอยู่หลายครั้ง นอกจากนี้ก็ยังไม่ลืมที่จะตรวจสอบหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในละแวกบ้าน แต่ไม่มีผู้ใดที่พบเจอหลักฐาน มายาได้หายสาบสูญไปในคืนนั้น แจ็ค แจ็คโอเรนเทิล เพลงอันชั่วช้ายังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ในทุกค่ำคืน ในทุกคืนที่ผมหลับฝัน ผมกลายเป็นคนที่กลัวความมืด ไม่กล้าแม้แต่จะปิดไฟเมื่อนอนหลับ ผมยังคงเก็บการ์ดพิธีกรรมเอาไว้ สิบสี่ ปีแล้วที่ผมไม่กล้าที่จะใช้มัน จนกระทั่งในคืนนี้ สิบสี่ ปีพอดีหลังจากที่มายาหายไป ผมยังคงกลัว แต่ผมตัดสินใจแล้วว่าจะต้องรู้ให้ได้ว่ามีสิ่งใดที่หลังม่าน ผมไม่ต้องการที่จะจมอยู่กับความกลัวตลอดไป ประสบการณ์ในวัยเด็กของผมอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพหลอน สิ่งที่สมองของผมในวัยเด็กได้สร้างเพื่อปิดบังข้อเท็จจริง ห้องเดิม วันเดิม ที่มีฝนเทลงมาอย่างหนักเหมือนเดิม ผมอยู่แค่เพียงลำพังคนเดียวในบ้าน เพราะก็เหมือนวันนี้ของทุกปี พ่อกับแม่ของผมไปที่บ้านของมายา พวกเขาได้ไปรวมตัวกันที่นั่นทุกปี เพื่อหวังว่ามายาจะกลับมาเคาะประตูในคืนนี้ อาจจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆ ถ้ามองจากสายตาของคนนอก แต่สำหรับผู้ที่เคยสูญเสีย ความหวังอันน้อยนิดก็คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวชีวิตของพวกเราเอาไว้ ผมยังไม่ลืมมายา เราไม่เคยที่จะลืมมายา ไม่มีทางที่จะลืมตลอดไป ผมควรที่จะกลับไปบ้านของมายา พร้อมกับพ่อและแม่ แต่ในค่ำวันนี้ ผมเลือกที่จะบอกว่าป่วยออกไป เพียงเพื่อที่จะประกอบพิธีกรรมบ้าๆนี้ อีกครั้ง เทียนถูกจุดขึ้นที่หลังม่าน และผมก็ดับไฟ แจ็ค แจ็คโอเลนเทิล ผมตะโกนออกไป หลายวินาทีผ่านไป ใต้ความเงียบงัน แต่รอเพียงไม่กี่วินาที ม่านที่เคยเงียบสงบก็เริ่มขยับ กายของผมสั่นอย่างหนักเพราะความกลัว ผมเริ่มรู้สึกตัวว่านี่เป็นการกระทำที่โง่ชะมัด แจ็ค แจ็คโอเลนเทิล เป็นเสียงของผู้หญิงคนเดิมที่ผมจำได้ มีเงาของโครงร่างใหญ่ที่ทาบทับบนม่าน เป็นเงาอันน่าขนลุกของหญิงที่มีศีรษะเป็นหัวฟักทอง ส่วนกายนั้นก็สวมชุดกระโปรงที่น่าจะเป็นทรงเดียวกันกับชุดเมด แจ็ค ดูสิแจ็ค เด็กน้อยที่หน้าม่านคนนั้น เป็นเสียงที่เย้ยหยันจากร้างม่าน เด็กน้อยขี้แยเมื่อหลายปีก่อน เด็กขี้แยที่วิ่งหนีไปคนเดียว แกทำอะไรกับมายา ผมร้องเสียงสั่น โอ้มายา หญิงที่หลังม่านหัวเราะ ใช่ใช่ น้องหนูคนนั้นชื่อว่ามายา แกทำอะไรกับเธอ ผมร้องถามซ้ำ แจ็คไม่ได้ทำอะไร หญิงที่หลังม่านตอบ แจ็คไม่ได้ทำอะไรกับมายาทั้งนั้น ทันใดนั้นเองก็มีเงาร่างของเด็กปรากฏขึ้นให้เห็นอยู่คู่กัน นี่ไงมายา แจ็คพามาหา แจ็คหัวเราะออกมา เงาเล็กๆของเด็กขยับด้วยท่าทางประหลาด มายา ผมร้องเรียกเธอ นั่นเธอหรือมายา และก็มีเสียงเล็กๆที่ได้ดังออกมาจากหลังม่าน ช่วยด้วย เป็นเสียงที่ฟังดูคล้ายกับของมายา เป็นเสียงที่สั่นคลอ คล้ายกับว่าเธอกำลังกลัวและร้องไห้ ช่วยฉันด้วย เสียงที่ได้ยินทำให้ผมน้ำตาไหลท่วมออกมา เป็นเสียงที่ช่างฟังดูคล้ายกับมายาจริงๆ ถ้าเธอต้องการมายา ง่ายๆ ก็แค่ก้าวผ่านม่านมาหา แจ็คเอ่ยข้อเสนอออกมา แจ็คจะคืนมายา ขอแค่หนูก้าวข้ามผ่านม่านมาหา ร่างกายของผมสั่นเกินกว่าที่จะขยับ เงาที่หลังม่านคือมายาจริงๆหรือ ผมสามารถที่จะได้เธอคืนกลับมาจริงๆหรือ หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ฝัน เป็นฝันร้ายในคืนฮาโลวีนอันเกิดจากความรู้สึกผิดเพียงเท่านั้น มาเถอะ มาหา แจ็คจะคืนมายา แจ็คเอ่ยออกมา มาเริ่มที่จะวูบไหวแรงขึ้น ก้าวมาเถอะนะ รีบก้าวมาหามายา ผมรู้สึกเหมือนสิ่งที่หลังม่านกำลังคืบคลานออกมา ผมตัดสินใจที่จะวิ่ง เพราะความกลัว ผมวิ่งหนีออกจากที่นั่น กลับมาเถอะนะ ผมได้ยินเสียงแจ็คหัวเราะไร่หลัง กลับมาหามายา ผมแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้บ้า ไอ้พิธีกรรมบ้าๆนั่นสามารถที่จะเชิญแจ็คมา แจ็ค โอเรนเทน มันคืออสูรกายที่ได้ลักพามายาไปจากผม ผมรู้ตัวว่าผมเป็นไอ้ขี้แย ไอ้ขี้แพ้ ผมยังคงเป็นไอ้เด็กผู้อ่อนแอ ไม่ต่างไปจากคืนนั้น ผมไม่กล้าที่จะก้าวผ่านม่าน ไปชิงมายากลับมาจากมัน สักวันผมจะชิงมายากลับมา แต่เมื่อไหร่กัน เมื่อไหร่ผมจะกล้าพอที่จะทำมัน ช่างน่าสมเพชและสิ้นหวัง ผมทำได้เพียงแค่หวังว่าสักวันผมจะกล้าหาญพอที่จะกลับไปชิงมายาคืนจากมัน แจ็ค โอเรนเทน อสูรกายข้างหลังม่าน